กลับมายืนที่เดิมจากคุณผู้ชม <laughs> นะคะ ตอนนี้กลับมาอยู่ที่ Sea Life Bangkok นะคะ กลับมาเปิดบริการแล้วดิฉันดีใจจัง เปล่าหรอกความจริงวันนี้ความตั้งใจแรกอะไม่ได้จะมาที่นี่นะ ความตั้งใจแรกคือ <laughs> จะไป เราสองคนจะไปถ่ายรูปในสวนกันนะคะ แต่ปรากฏว่า <laughs> ฝนมันตก เราก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนะคะ มาเที่ยวที่นี่นะคะ ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะจ๊ะ ก็เขาเปลี่ยนโซนอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม <laughs> เปลี่ยนโซนไปเรื่อยๆ นี่ก็จะเป็นโซนโขดหินนะคะ เป็นโพรงหินอำพรางนะคะ ซึ่งมันจะมีตัวเด่นก็คือตัวนี้ คุณปูแมงมุมยักษ์นั่นเองนะคะ
ระวังกันอย่างเหมาะสมตลอดระยะเวลาการเข้าชม
อันนี้ ปลาไหลริบบิ้น
เพื่อเห็นแก่ความสำคัญของส่วนรวม หากท่านใดไม่ให้ความร่วมมือในการสวมหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาการเยี่ยม
นี้โซนที่สองนะคะ Shark Mission นะคะ คุณจะต้องไปเดินบนกระจกเพื่อดูปลาฉลาม โซนโปรดดิฉันมาก ฉัน enjoy มาก นี่ไง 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 มาอีกแล้ว นี่โซนแนวปะการังเนอะซึ่งมันลงไปดูข้างล่างได้นะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่าง ข้างบนก็สวยประมาณนึงแหละ แต่ถ้าแบบข้างล่างมันก็จะเป็นอีกประมาณนึง อันนี้คือปลาตัวโปรดของดิฉันมาก ฉันเป็นคนชอบปลาสิงโตมาก รู้ก็รู้ว่าเป็นปลามีพิษนะ แต่ก็ชอบ ปลาไหลมอเล่นะคุณผู้ชม เวลามันอยู่แบบนี้มันดูน่ากลัว ไม่รู้ดิ
แต่ลายมันสวยดูน่ารักดีนะ
เออลายมันสวยแต่เวลามันอยู่แบบในรูแล้วมันแบบโผล่ออกมา แล้วมันก็ไหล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 มันดูแบบ
เออแต่เหมือนงู
เวลามันอยู่กันเยอะ
ปลากาตู
เราเรียกแต่ปลานีโม่เนาะ อันนี้ปลาการ์ตูนนะคะ ชื่อเขามีเนาะ แต่เราเรียกแต่เราก็เรียกแต่ปลานีโม่จนชิน ฉันจำได้ ปลาไหลส่วนถ้าธรรมชาติเขาจะอยู่กันแบบนี้นะคะ แล้วพออยู่กันอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะแบบอย่างเงี้ยเป็นพันพันตัวเลย แล้วมันก็ พอมันจะหาคู่ใช่ไหม มันก็ไปเกี่ยวเอาตัวเมียตัวที่ใกล้ที่สุดอะเป็นคู่ โซนม้าน้ำนะคะ นี่อาณาจักรม้าน้ำ
หอยทากสตรอเบอรี่ เออแต่เหมือนก้อนหินมากเลยอะ
ไม่แต่มันโผล่มาอย่างไงเธอ นี่ไงมันโผล่หัวออกมานี่ไง นี่ตามัน แล้วมันก็เอาเปลือกหอยเป็นบ้าน ใช่ไหมตัวมัน
อืม
คือเขาก็จัดโซนใหม่นะคะ คุณจัดตู้ปลาใหม่ด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ ที่มานี่ไม่ใช่หรอกนะคะหลายๆคนบอกมันก็ซ้ำๆเดิมแหละพี่ แต่เรารู้สึกว่า พวกแบบ attraction พวกเนี้ย พวกแบบสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะ ตอนนี้มาอยู่ในโซน jungle แล้วนะคะ โซนป่า คือเขาจัดตู้ใหม่แล้วปลามันก็ยังอยู่ เธอคิดดูในช่วงแบบปีสองปีที่มันเป็นโควิดอ่ะ แล้วเขาเปิดบริการไม่ได้เลยอ่ะ แล้วเขายังต้องเลี้ยงปลาเหล่านี้ทุกวัน ก็คือยังต้องให้อาหารเขาทุกวันนะ เธอคิดดูสิ แล้วมันยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะ ไม่ได้แย่เลยนะ อันนี้มีอยู่จริงตามธรรมชาตินะ ในเมืองไทยก็มีค่ะ เป็นปลาถ้ำอยู่ในถ้ำ ปลาถ้ำตาบอด อันนี้ปลาเสือพ่นน้ำ ย้ายนิดนึงนะคะ แต่ก็อยู่ตรงนู้น <laughs> ย้ายมาอยู่นี่ คือช่วงที่ผ่านมามันเป็นช่วงแบบ Deep in the jungle เนอะ มันก็เลยมีสัตว์ มีสัตว์ที่เป็นเหมือนสัตว์บกมากขึ้นนะคะ มีสัตว์เลื้อยคลานพุ่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุ๊ย อันเต่าสวยจัง เต่าสวยมากเลยอ่ะ มันก็จะมีพวกงูพวกอะไรเงี้ยเพิ่มเข้ามาเนาะ งูหลามอะไรพวกเนี้ยค่ะ เขาจัดตู้ปลาดีขึ้นมากเลยค่ะ คือมันใหญ่ขึ้นน่ะ แล้วมันดูแบบ ไม่รู้ดีมันดูสวยขึ้นน่ะ
ใส่ชุดไปพักผ่อนจากช่วงโควิด
เนาะมันดูแบบมันดูสวยขึ้นน่ะ มันดูแบบดูดีขึ้นมากเลยอะค่ะ พลาดเขาไม่ได้นะคะ มันน่ารักจริงๆ ยังไงก็ต้องมาดูเขานะ มาแล้วก็แวะดูเขานิดนึงนะ เขาน่ารัก
เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน เนื่องด้วยสถาน
บ่อที่ใหญ่ที่สุดสำหรับตัวปลาน้ำจืดนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ปลาช่อนอาราไพมานะคะ มีปลากระเบนเจ้าพระยาด้วยนะคะ
Public safety. If anyone does not cooperate in wearing masks, the law enforcement will invite to leave the area. Sorry for this inconvenience.
มันใหญ่มากแล้วแบบแต่ละตัวตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
Thank you.
ตรงนี้จะเป็นทัชพูนะคะ จับได้ ก็จะมีพวกปลาดาวนะคะ อีอันนี้คือไข่ฉลามนะ ไข่ปลาฉลาม
ล้างมือแล้วมาลองจับได้นะคะ สัมผัสได้ทุกอย่างเลย ในกล่องตรงนี้จะมีดาวทะเลจุดส้มค่ะ ที่ลอยอยู่ก้อนสีน้ำตาลคือไข่ปลาฉลาม แล้วก็ปลิงทะเลตัวสีดำค่ะ
นี่ อันนี้ไข่มันนะ แล้วก็อันนี้ดาวจับได้นะ ก็อันนี้ปลิง หยุ่นหยุ่น ปลิงมันหยุ่นหยุ่นนะแก หยุ่นมือมาก ยาวขึ้นจากน้ำนะเธอ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเท้าของเขาค่ะสีเหลืองอันเล็กๆอยู่ตรงใต้ตัวเขาเลย ล้างมือแล้วมาลองจับได้นะคะ
เรากัดมือ
ห้ามแย่ แต่ก่อนมันไม่มีที่กั้นบนนี้ เด็กก็ชอบปีนอ่ะ แล้วก็เอามือลงไป ดูไปเบลเลอร์เลย แต่ยังไม่พีคเท่าว่าสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ สวนสัตว์เชียงใหม่คือพีคมากที่สุดแล้วเท่าที่ฉันไปดูเต่าทะเลมาเนี่ย <laughs> ในประเทศนี้ อ่า พวกเต่าตะหนุพวกเนี้ยค่ะ มันก็เนี่ยนะคะ แต่หายากหน่อยกับพวกเต่ามาเฟืองเนาะ ไม่ค่อยเห็น ตอนนี้เที่ยงกว่าเขาจะมีโชว์นะคะ ให้อาหารพวกนากนะคะ เขาน่ารักเนาะเวลาแบบเขาทำอะไรแบบ อันนี้ Jagged Penguin นะคะ หรือว่าเพนกวินลานะคะ ก็คือมันมีเสียงร้องเหมือนลาเนาะเราก็เลยเรียกเขาแบบนั้นนะคะ
เหมือนยืนยืนเป็นระเบียบถ่ายหนังมาก
เป็นเพนกวินประเภทหนึ่งแต่ถ้าลง ตอนนี้มันยืนนิ่งๆแต่ถ้ามันลงน้ำนะเธอเอ้ยว่ายน้ำเร็วมากนะคะ นี่ตรงแนวปะการังเนาะที่เราถ่ายจากข้างบนเมื่อกี้นะคะ ลงมามันจะเป็นตู้อย่างนี้นะคะ สูงประมาณเจ็ดเมตร ความสูงของเขานะ ถึงโซนไฮไลท์แล้วนะจ๊ะ โซนอุโมงค์นั่นเองนะคะ
ปลากระเบนตัวใหญ่
แต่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 เธอเอ้ย คุณพระ อันนี้มันก็จะเชื่อมกับโซน Shark Mission ข้างบนนะคะ ที่เมื่อกี้เราไปเดินเหยียบกระจกกัน นี้อันนี้ตัวใหม่นะ ฉลามปากดาบนะคะ หรือปลาโลนิน อย่าไปเรียก
ฉลามผสมจระเข้
ฉลามปากดาบนะคะ อย่าไปเรียกเขาปลาโคนันนะ ฉันเคยได้ยินคนเรียกปลาโคนเขาเรียกปลาโลนัน ปลาโคนันไม่ให้นะลูก เฮ้ยอีนักไป
เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน เนื่องด้วยสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ปัจจุบันที่แพร่ระบาดในต่างประเทศทั่วโลก ในความสำคัญของส่วนรวม หากท่านใดไม่ให้ความร่วมมือในการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา เสียเวลาในการเดินทาง
ขออภัยในความไม่สะดวกและ
สวยมากนะโซนนี้เขาทำแบบทำใหม่แล้วดีมากชอบมากเป็นผีเสื้อสมุทร คือมันสวยจริงนะคุณผู้ชมเวลาถ่ายแล้วมุมอย่างเงี้ยถึงแม้ดิฉันจะเคยไปอควาเรียมที่แบบหลายๆที่ที่แบบเขาจัดแบบวิวใหญ่กว่านี้นะ นะคะแต่แต่ละที่เขาก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะไม่ซ้ำกันนะคะ เนี่ยมันแบบ มันพาโนรามาคุณผู้ชมมันแบบอย่างเงี้ย สวยมากนะทำดีมาก แล้วแบบ ถ้าถ่ายมุมตรงนั้นนะมันจะแบบเห็นนางยักษ์อะแล้วแบบมุมมันดีมันพอดีเป๊ะเลยนะ โปรดของดิฉันเลยเป็นตัวโปรดดิฉันมากดิฉันชอบที่สุด ค่ะ ปลานกแก้วหัวโหนกนะดิฉันชอบมาก มันดูเป็นปลาเหวี่ยงเวียงอะ <laughs> ไม่รู้ดิเหมือนรู้เหมือนรู้สึกว่ามันปลาประจำตัวเพราะว่ามันแบบมันดูเหมือนปลาเหวี่ยงเวียงอะปลาแบบมนุษย์ป้านิดนึงอะ
คิดถึงตัวอะไรไม่รู้ ที่เป็นตัวการ์ตูนอ่ะ
มัน <laughs> มาถึงโซนสุดท้ายนะคะ อันนี้คือ Gentoo Penguin นะคะ ดูการว่ายน้ำเขาเธอเร็วมากนะ แล้วเขากระโดดด้วยนะ <laughs> ดู เลิศจริง นะคะ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ลึกนะลึกนะ ฟร
ไม่ได้ทำอีหนิวเลนี่แดน
ี
อืมก็ดูไม่ได้หนูก็เลยมาดูรอนี่ไง อืม น่ารัก
ก็กลับมาใส่ชุดนี้แล้วนะคะ <laughs> ได้ใส่เสื้อชูชีพสักทีนะคะ ตอนนี้อยู่ อ่า กิจกรรมอย่างใน Sea Life นะคะ นี่คือการนั่งเรือท้องกระจกนะคะ เราจะเข้ามาอยู่ในด้านหลังตรงที่เป็นโซนจัดแสดงตรงที่เป็น เป็นอุโมงค์เนาะนะคะ เราก็จะเห็นปลาจากด้านบน เช่นนั้นเราก็เห็นฉลามแก้ว
ตรงนี้ค่ะจะเป็นแท้งของปลาฉลามเรานั่นเองค่ะ มีกระเบนแล้วก็มีปลาตัวเล็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าวันนี้เราจะเจอตัวอะไรกันบ้าง มีกระเบนโลนั้นกำลังมานะคะ ที่พื้นหัวสามเหลี่ยมค่ะเลี้ยวมาแล้ว ตัวนี้คือกระเบนโลนั้นค่ะ รูปร่างอาจจะเหมือนฉลามแต่เป็นปลากระเบนค่ะ ด้านล่างคืออุโมงค์นะคะ หลังจากนั่งเรือเสร็จแล้วเดินในอุโมงค์ได้อีกรอบหนึ่งค่ะ ดูทั้งหมดได้อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวด้านล่างค่ะโซนต่อไปนะคะ จะมีความลึกประมาณ สี่ เมตร อู้กระเบนโลนั้นว่ายมาเร็วมากเลย อยู่ข้างหลังนี่ สี่เมตรตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอาจจะเห็นฝูงปลาเล็กๆค่ะ จะว่ายผ่านมาในโซนตรงนี้ด้วยนะ เมื่อกี้ค่ะจะเป็นปลาจิ๋วๆเลย เป็นปลากล้วยหางเหลืองค่ะ โอเค รอตรงนี้สักครู่นึงค่ะ ส่วนอันนี้ดุที่สุดนะ ฟันคมมากๆเลย ฝูงปลาจาระเม็ดนะคะ ตัวสั้นๆกำลังว่ายมาค่ะ เมื่อกี้กระเบนลายเสือดาวค่ะ นอกจากในแห่งนี้จะมีกิจกรรมนั่งเรือแล้วนะคะ ยังคงมีกิจกรรมดำน้ำด้วยค่ะ ดำน้ำใกล้ชิด ด้านล่างปลาหมอทะเลยักษ์ค่ะ ตัวสีเทาๆอยู่ที่พื้นเลย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเมื่อกี้เราไม่เห็นตัวเนี้ยข้างล่าง
ใช่ อยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวตอนลูกค้าเดินในอุโมงค์จะเห็นเขาใกล้ๆค่ะ ตัวเขาจะใหญ่มาก ตรงนี้อุโมงค์อีกแล้วค่ะ ฝูงปลาตะคองเหลืองค่ะ เมื่อสักครู่นี้ตัวลายๆนะ เดี๋ยวโซนตรงนี้ค่ะ มารอชมฉลามตัวใหญ่กันค่ะ ความลึกประมาณ ห้า เมตรแล้วนะคะ มีข้างหลังลูกค้าซ้ายมือตรงนู้นนะ อยู่ข้างๆก้อนหินกำลังว่ายมาค่ะ
อืม
อีกหนึ่งตัวด้านล่างค่ะ ใช่แล้ว ฉลามเสือทรายค่ะ สองตัวเลย โอเค มีอีกหนึ่งตัวมาใต้เรือค่ะ เดี๋ยวรอชมแป๊บหนึ่งค่ะ ตัวนี้จะใกล้กระจกนิดนึงค่ะลูกค้าลองมองดูนะ อุ้ยขอโทษค่ะ กำลังว่ายมาแล้วเดี๋ยวรอเขาแป๊บหนึ่ง ว่ายมาช้านิดนึงค่ะกำลังมา เห็นไหมเอ่ยกำลังเอาหน้าเข้ามา
ว้ายตายแล้ว
ตัวนี้คือฉลามเสือทรายค่ะ ตัวใหญ่ดูน่ากลัวแต่ว่าปรับตัวง่ายค่ะ ที่นี่เขาจะสงบมากๆเลย ว่ายน้ำช้าแบบนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าเขากำลังหลับอยู่หรือว่าพักผ่อนค่ะ โดยปกติฉลามสายพันธุ์นี้จะต้องคอยลอยน้ำอยู่ตลอดเวลาเพื่อแลกเปลี่ยนออกซิเจนนั่นเอง แต่ถ้าเกิดลูกค้าเห็นฉลามเสือดาวเรานอนราบลงไปกับพื้นอันนี้ปกติค่ะ เขามีอวัยวะในช่วยในการหายใจอยู่ด้านบนของหัวเขานะ หัวสามเหลี่ยมด้านล่างเป็นปลากระเบนโลนันนะคะ ว่ายชนเรือค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าด้านในอุโมงค์เจอหัวกลมๆคือกระเบนโลนินค่ะ อีกประมาณไม่กี่นาทีนี้ค่ะ ประมาณบ่ายโมงตรงนะจะมีการให้อาหารฉลามอยู่ด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจรีบเดินลงไปด้านล่างเลยค่ะ สุดทางอุโมงค์จะมีที่นั่งเป็นอัฒจันทร์นะคะ จะเห็นพี่นักดำน้ำอยู่ในอุโมงค์แล้วค่ะ
ค่ะไหนๆซื้อบัตรมาแล้วนะคะเอาให้คุ้มนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Madame Tussauds Bangkok นะคะบัตรมันมาด้วยกันเนาะ นะคะก็เลย ตัดสินใจเที่ยวทีเดียวเลยนะคะจะได้จบๆนะคะความจริงบัตรมันใช้ได้อีกหนึ่งอาทิตย์นะบัตรที่เราซื้อมา ค่ะ ราชวงศ์เมื่อกี้นี้จะมาถึงห้องแบบ บุคผู้นำสำคัญอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ ในเรือนะคะท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ นี่ท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์นะคะ ก็อันนี้ท่านพุทธทาสภิกขุนะคะ สุนทรภู่นะคะ อันนี้หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะคะ ข้างๆก็คือหลวงวิจิตรวาทการ ทองสุขนะจ๊ะ คุณแม่ดิฉันนะคะอ๋อลูกสาวค่ะจะเรียกคุณแม่ <laughs> อมิตาทาทายังนะคะ นิชคน พันเบิร์ดนะคะ มาริโอเมาเรอร์ แอนทองประสมนะคะก็เคนธีรเดช ลอยนะคะ ขออนุญาตจริงๆนะ วันนี้เขาขอกลับพามาเที่ยวที่เดิมๆหน่อยนะคะ อยากพาไปที่ใหม่จริงๆ แต่ <laughs> เกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ มันแต่ความจริงมันการเที่ยวที่เดิมอ่ะ มันก็ดีอย่างนะคะ ที่แบบมันทำให้เราแบบไปอัปเดตว่าแบบ เขาไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าสถานบันเทสบอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวพวกเนี้ยมันมีการอัปเดตตลอดเวลาเนาะ นะคะ เราก็ไม่ได้ตามไปดูเขาในแบบ ใน Facebook เขาใน ไอ จี เขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะ เราก็ดูของเราอยู่ตรงนี้แหละ ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็คงจบเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันแล้วนะคะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว รู้สึก หิวมากแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะคะใน อี พี หน้านะคะ
นี่ก็ได้นะ
นี้ไปก่อน บ๊ายบายจ้ะ เจอกันจ้า